แฟนบอลอยู่ไม่เป็นสุข แห่กันคอมเมนต์สนั่นว่าลีโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ปารีสแซงต์แชร์แมงแหกกฎแลกเสื้อของตัวเองซะแล้ว หลังจบเกมลีกเอิงนัดที่แปแชร์เปิดบ้านสยบแซงเอเตียน สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีสร้างผลงานได้ดีในเกมดังกล่าวด้วยการทำสองแอสซิสต์พาทีมเก็บ สาม แต้มนำโด่งไปจ่าฝูงต่อไป โดยทิ้งห่างโอลิมปิกมาเซย์อันดับสองเป็น สิบห้า แต้ม อย่างไรก็ตามหลังจากเกมจบลงมีการเปิดเผยภาพที่น่าตกตะลึงขณะที่เมสซี่ขอแลกเสื้อกับฟาลักเยซาโก้แบ็คขวาทีมชาติมาลีที่ย้ายมาจากวิตอเรียกิมารายแบบยืมตัวเนื่องจากเจ้าของบาลงดอร์เจ็ดสมัยมีกฎเหล็กส่วนตัวไม่เป็นฝ่ายร้องขอแลกเสื้อกับใครก่อนอย่างเด็ดขาด ต่อกรณีดังกล่าวเมสซี่เคยเผยด้วยตัวเองว่าเขาไม่เคยคิดจะแลกเสื้อกับฝ่ายตรงข้ามก่อนเว้นแต่ว่านักเตะคนนั้นจะเป็นชาวอาร์เจนตินเช่นกันและมีแค่คนเดียวในชีวิตกับการค้าแข้งที่เขาร้องขอแลกเสื้อด้วยก็คือเซนาดีนซีดานอดีตดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสของเรอัลมาดริดคู่ปรับสำคัญของบาร์เซโลนาอดีตต้นสังกัดของเขา ถ้านักเตะอาร์เจนตินขอแลกเสื้อผมก็จะแลกกับเขาแต่หากไม่มีใครร้องขอผมก็จะไม่คิดขอแลกเสื้อใครก่อนเด็ดขาด เมสซี่เคยเอ่ยกฎซีดานรูลของตัวเอง ด้วยเหตุนี้แฟนบอลจึงพากันแสดงความเห็นอย่างสนุกสนานทางทวิตเตอร์หลังเห็นว่าเมสซี่เป็นฝ่ายแสดงท่าทีก่อนว่าต้องการแลกเสื้อกับซาโก้อาทิเช่น เมสซี่ร้องขอแลกเสื้อแค่สองคนเท่านั้นในชีวิตคือซีดานและตอนนี้ฟาราเยสซาโก้ ถ้าเป็นผมผมคงกระโดดด้วยความตื่นเต้นที่เมสซี่ร้องขอแลกเสื้อกับผม ผมกล้าพนันได้เลยว่าเขาต่างหากที่เป็นฝ่ายขอแลกเสื้อกับเมสซี่ก่อน เซร์คิโอ รามอสยังได้รับความสนใจแม้จะเจออาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานโดยมีรายงานว่าสโมสรในเมเจอร์ลีกสหรัฐอยากคว้าตัวไปร่วมทีม รายงานของฟุตแมกาโตสื่อฝรั่งเศสเปิดเผยว่า แอล เอ Galaxy สโมสรชื่อดังสนใจตัวรามอสโดยช่วงที่ผ่านมากองหลังสเปนแทบไม่ได้ลงสนามให้กับ PSG เนื่องจากอาการบาดเจ็บ กระนั้นสื่อแดนน้ำหอมระบุว่า แอล เอ Galaxy สนใจอดีตแนวรับเรอัลมาดริดรายนี้ซึ่งมีสัญญากับ PSG ไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ตลอดช่วงที่ผ่านมามีรายงานว่า PSG อาจจะพิจารณายกเลิกสัญญากองหลังวัย สามสิบห้า เนื่องจากสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ลงสนามไปเพียง ห้า นัดเท่านั้นจากทุกรายการ อย่างไรก็ตามการตัดสินใจน่าจะขึ้นอยู่กับทางรามอสว่าจะทำเช่นไรต่อเพราะยังมีหลายฝ่ายมองว่าแข้งสเปนต้องการลงเล่นในเวทียุโรปต่อไปหลังจากนี้ นิสมีข่าวดี ดานเต้กับจัสติน ไคเวิร์ตสองแกนหลักจะถูกลงโทษแบนนัดเดียวหลังถูกไล่ออกในเกมลีกเอิงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ดานเต้กับไคลเวิร์ตถูกไล่ออกจากเกมลีกเอิงที่นิสบุกไปเสมอกับสตาร์บุกแบบ no score เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้มีความกังวลว่าทั้งสองรายอาจจะพลาดฟาดแข้งกับ PSG ในสัปดาห์หน้า แต่การหารือด่วนของคณะกรรมการด้านวินัยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้พิจารณาบทลงโทษแบนดานเต้กับไคลเวิร์ตแค่นัดเดียวเท่านั้น หมายความว่าทั้งสองรายจะโดนแบนในเกมเฟรนช์คัพวันอังคารนี้ ซึ่งนีซจะดวลกับแวร์ซาย ถือเป็นข่าวดีของคริสตอฟ กันติเย่กุนซือนีซเพราะจะได้สองแกนหลักกลับมาช่วยใช้งานในเกมลีกเอิง ที่จะเปิดบ้านรับมือกับ PSG ทีมจ่าฝูง เนลเลอกาดประธานสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเรียกร้องให้ฟีฟ่าตัดสิทธิ์ทีมชาติรัสเซียในเวทีฟุตบอลโลกรอบเพย์ออฟโซนยุโรป รัสเซียกำลังมีข้อพิพาทกับยูเครนหลังจากวลาดิเมียร์ปูตินส่งกำลังทหารตัวเองเข้าไปยังยูเครนเพื่อหมายยึดครองส่งผลในช่วงที่ผ่านมาทั่วโลกจับตามองและหลายภาคส่วนออกมาประณามและไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัสเซีย ล่าสุดเลอกาดในฐานะประธานของ เอฟ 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 ที่ยืนยันว่าตนเองอยากให้ฟีฟ่าลงโทษทีมรัสเซียจากกรณีดังกล่าว ผมกำลังเอนเอียงไปในแนวคิดที่ว่าจะให้ตัดรัสเซียออกจากฟุตบอลโลกหนต่อไป นี่คือสิ่งที่ผมคิดได้ในครั้งแรกเมื่อเห็นเหตุการณ์ โดยปกตินั้นผมเชื่อว่ากีฬาคือสิ่งที่ทำให้คนปลองดองและลดความตึงเครียดแต่เรื่องนี้มันไปไกลกว่านั้นมากแล้วรวมถึงในโลกกีฬาโดยเฉพาะโลกของฟุตบอลไม่สามารถวางตัวเป็นกลางได้ซึ่งแน่นอนว่าผมจะไม่ต่อต้านหากมีการตัดชื่อรัสเซียออกไป นอกจากนั้นเลอกาดยังเผยต่ออีกว่าฝรั่งเศสจะยื่นมติตามที่สวีเดนเช็กและโปแลนด์ซึ่งทั้งสามทีมได้เผยความประสงค์ที่จะไม่ส่งทีมไปดวลกับรัสเซียในฟุตบอลโลกรอบเพย์ออฟโซนยุโรปเดือนหน้า มันเป็นเรื่องง่ายๆคุณไม่ต้องมาคิดนานเลยพวกเราจะไม่ไปที่นั่นในปัจจัยที่เกิดขึ้นตามพฤติกรรมเช่นนี้พวกเราจะลงเล่นฟุตบอลกับประเทศเช่นนี้ได้อย่างไร ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐมนตรีกีฬาของฝรั่งเศสได้ออกมาเรียกร้องให้วงการกีฬาฝรั่งเศสปฏิเสธส่งทีมหรือบุคคลหรือตัวแทนไปเล่นกับรัสเซียและมีการบุกยูเครนเกิดขึ้น